พิศวาสซ่อนกลตอนที่ 5ขวัญสุธาเพิ่งอาบน้ำเสร็จ หญิงสาวดึงหนังสือจากลิ้นชักออกมาเตรียมอ่าน แต่เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้นขัดจังหวะ เมื่อลุกออกไปเปิดก็เห็นพี่สาวในชุดนอนผ้าซาตินเนื้อละเอียดดูเซ็กซี่ จนเธอเป็นผู้หญิงยังแอบนึกชม พี่สาวเธอสวยอย่างไร้ที่ติจริงๆ มองอะไร ทำเหมือนจะกินพี่ไปได้ ก็พี่เข็มสวยนี่คะ ตรงไหนก็น่ามองไปหมด หญิงสาวบอกแล้วก้มหน้ามองตัวเอง ขวัญกับพี่เข็มช่างเป็นความเหมือนที่แตกต่าง ไม่ต่างหรอก แค่พี่จับเราแปลงโฉมนิดหน่อย ก็ไม่มีใครดูออกแล้วว่าใครเป็นขวัญใครเป็นพี่ เข็มนรินจ้องลึกเข้าไปในดวงตาน้องสาว เราลองเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีไหม คะ มานี่ เข็มนรินดึงน้องสาวมายังห้องนอนตัวเองที่อยู่ติดกัน ดึงชุดนอนในตู้ตัวเองออกมาให้น้องสาว แต่ขวัญสุธายังไม่เข้าใจ ยกให้ขวัญล่ะคะ แต่ว่าขวัญไม่ชอบชุดแบบนี้ ไม่ชอบก็ไม่ต้องเอา แต่ต้องใส่เถอะนะ หญิงสาวรุนหลังน้องสาวให้เข้าไปในห้องน้ำ พักเดียวขวัญสุธาก็เดินกระมิดกระเมี้ยนออกมาจากห้องน้ำ ด้วยอาการไม่มั่นใจ เพราะชุดมันค่อนข้างบางและเซ็กซี่มากเกินไป แต่พี่สาวเธอกำลังพยักหน้าพอใจ และดึงเธอให้ไปนั่งหน้าโต๊ะกระจก ผมยาวสลวยที่ใช้กิ๊บอันใหญ่หนีบไว้ลวกๆ โดนปลดปล่อยสยายถึงกลางหลัง เข็มนารินผู้ไม่เคยบริการใครเลย ลงทุนแปลงผมให้น้องสาวเบามือแล้วแนบหน้าลงไปใกล้ แทบแยกไม่ออก มองปราดเดียวก็รู้ค่ะ ขวัญผิวคล้ำกว่าพี่ ผอมกว่าด้วย แต่คนอื่นมองไม่ออกแน่ ไปห้องแม่กัน เข็มนารินเอาเสื้อคลุมใส่ให้น้องสาวแล้วจูงออกไป ขวัญสุธารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นตุ๊กตาที่พี่สาวเอามาเล่นสนุก เข็มนารินเคาะห้องมารดา แค่ใครลุกมาเปิด ยืนอึ้ง เพราะแยกไม่ออกว่าใครคือคนไหน ส่วนศักดิ์ชัยถึงกับวางหนังสือธุรกิจที่อ่านอยู่ลงแล้วลุกขึ้นมานั่ง ป๊ากับแม่ทำอะไรอยู่คะ ขวัญสุธาถามตามที่พี่สาวบอก ส่วนคนออกคำสั่งยืนเงียบอยู่ ป้าอ่านหนังสืออยู่ลูก เมื่อกลางวันเนี่ยป้าพอจะเดาออกนะว่าใครเป็นใคร แต่พอแต่งตัวทำผมเหมือนกันแบบนี้ป้าดูไม่ออกจริงๆ แม่จำขวัญไม่ได้หรอคะ เข็มนรินถามขึ้น แต่แขไขส่ายหน้า เดินมาใกล้แล้วทำจมูกฟุดฟิต ไม่ใช่ขวัญ ขวัญไม่ใช้น้ำหอม โอ๊ย แม่ละเอียดจัง เข็มนรินตัวจริงหัวเราะ แล้วดึงน้องสาวไปใกล้ เป็นไงคะ เราสองคนเหมือนกันมากหรือเปล่า เหมือนมาก ป้าแยกไม่ออกเลย ตอนแรกแม่ก็จำไม่ได้ แต่มาดูใกล้ๆก็จำได้ ขวัญผอมกว่า คล้ำกว่า แต่นอกนั้นก็เหมือนกันเกือบหมด แค่ไขว่าแล้วชี้หน้าลูกสาวคนโต ความคิดเราล่ะสิ เข็มนรินยิ้มเจ้าเล่ห์ ดึกแล้วเราสองคนขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ไม่รอให้แม่ตอบรับหรือปฏิเสธก็ดึงตัวน้องสาวออกไปทันที เมื่อเข้ามาในห้องได้ก็หัวเราะพอใจ พิศวงหน้าน้องสาวอีกครั้ง สายตานั้นทำให้ขวัญสุธารู้สึกครั่นคราม รู้สึกว่ามันคงจะไม่ใช่เรื่องดีนัก เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากมือถือของเข็มนริน หญิงสาวรีบกดรับสาย ค่ะ คุณนิด ไม่ทันพูดอะไรมากไปกว่านั้น โทรศัพท์อีกสายก็ดังขึ้น หญิงสาวเอื้อมมือไปรับ ตกใจที่เห็นว่าเป็นชื่อของชัยยัน เธอหยุดยืนละล้าละลัง ไม่รู้จะรับสายไหนดี แต่ในที่สุดก็ตัดสินใจยื่นโทรศัพท์เครื่องแรกให้น้องสาว ใช้มือบังโทรศัพท์ไว้และกระซิบเสียงเบา รับสายแทนพี่หน่อย คะ รับสายแทนพี่หน่อย พูดพูดไปเถอะ เข็มนรินยัดเยียดโทรศัพท์ใส่มือน้องสาว ตัวเองเดินไปเปิดระเบียงคุยโทรศัพท์กับชัยยัน ขาพี่ชัยยัน นึกว่านอนแล้ว ยังหรอกค่ะ เข็มเข้าห้องน้ำ รีบวิ่งออกมาแทบไม่ทัน ตอนนี้ก็กำลังโป๊อยู่เลย หญิงสาวบอกขึ้นเสียงหวานหยด ยั่วเต็มที่ แต่อีกคนที่ถือโทรศัพท์ค้างอยู่ทำหน้าเหลอ แต่เมื่อมีเสียงดังลอดออกมาจากโทรศัพท์ซ้ำๆ จึงยกโทรศัพท์มาวางแนบหู เข็มมีอะไรหรือเปล่าครับ ฮัลโหลยังอยู่ในสายหรือเปล่า อยู่ค่ะ หญิงสาวตอบออกไป โชคดีที่เสียงของเธอคล้ายเสียงพี่สาว อีกฝ่ายจึงจับไม่ได้ แต่หากให้คุยนานกว่านี้ เขาต้องจับได้แน่ จ้ะ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงโทรศัพท์ โทรศัพท์อีกเครื่องนะคะ ไม่อยากรู้ว่าเข็มมี2เบอร์ เขาถามด้วยความระแวง ขวัญสุธารู้ว่าตัวเองตอบพลาดไปแล้ว และอาจจะทำให้พี่สาวเดือดร้อน ก็ทำหน้าหนักใจ มองไปทางประตูระเบียงบ่อยๆ ภาวนาให้พี่สาววางสายนั้น แล้วกลับมาคุยกับผู้ชายคนนี้ให้เสร็จสักที คือเอาไว้ติดต่อเรื่องงานนะคะ งาน ตายแล้ว พี่เข็มยังไม่ได้ทำงาน เข็มทำงานแล้วเหรอจ๊ะ ไม่เห็นบอกผมเลย ขวัญ เอ้ย เข็มทำงานที่บริษัทคุณพ่อค่ะ เข็มเป็นอะไรจ๊ะ เสียงสั่นๆ ไม่สบายหรือเปล่า ค่ะ ขวัญ เอ้ย เข็มเป็นหวัด แค่นี้ก่อนนะคะ เข็มง่วง หญิงสาวพยายามตัดบท แต่สารนิดยังยื้อไว้ ไม่ยอมวางสาย เข็มทานยาหรือยัง พรุ่งนี้ผมรับไปหาหมอไหม ไม่เป็นไรค่ะ เข็มต้องทำงาน หญิงสาวบอกออกไป มั่วไปหมด ตั้งท่าจะวางสายท่าเดียว สารนิดคิดว่าเธอคงไม่สบายมากจึงบอกลา ฝันดีนะครับ ค่ะ หญิงสาวบอกเสร็จแล้ววางสายทันที สานิดมุ่นคิ้ว แปลกใจกับท่าทางและน้ำเสียงของเขมนรินทร์ดูสั่นๆ ไม่มั่นใจเหมือนไม่ใช่เธอ หรือจะไม่สบายมากจริงๆ ชายหนุ่มคิดแค่นั้น และตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะแวะไปเยี่ยม ขวัญสุธาเองนั้นเมื่อวางสายแล้วก็ถอนหายใจโล่งอก ชะเง้อคอมองไปที่ประตูระเบียง พี่สาวเธอก็ยังไม่วางสาย จึงกลับไปเปลี่ยนชุดนอนที่ห้องน้ำ กลับมาแล้วพี่สาวก็ยังใช้สายอยู่ จึงเดินไปที่ประตูระเบียง ตั้งใจจะบอกลา แต่ฝ่ายนั้นเปิดประตูออกมาซะก่อน ไงจ๊ะ โทรคุยกับหนุ่ม เป็นไงบ้าง โธ่ไม่เอาแล้วนะคะแบบนี้ เขาถามขวัญ ขวัญตอบไปไม่รู้ผิดหรือถูก พี่เข็มแก้เองนะคะ ไม่มีปัญหา ขอบใจนะจ๊ะ แล้วพี่จะใช้บริการใหม่ อุ๊ย ขอแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเถอะค่ะ เสียใจด้วยจ้ะ พี่ต้องใช้บริการขวัญอีกแล้วก็มากกว่าการรับโทรศัพท์แทนด้วย พี่เข็ม น่ะ พี่ให้ค่าจ้าง ขวัญไม่อยากได้หรอกค่ะ แต่ขวัญไม่อยากโกหกใคร อีกอย่างขวัญโกหกไม่เก่ง จะทำให้พี่เข็มขายหน้ามากกว่านะคะ เอาน่ะ ช่วยพี่หน่อย ไม่ใช้บริการบ่อยหรอก เฉพาะเวลาฉุกละหุก ทำไมพี่เข็มไม่เลือกเอาสักคนล่ะคะ สมัยนี้คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ ขวัญเป็นห่วง กลัวคนที่อกหักจากพี่จะแค้น ห่วงพี่ก็ช่วยพี่สิ จะได้ไม่มีใครว่าพี่หักอก โธ่ ถ้าเขาจับไม่ได้ก็ดีสิคะ มิต้องห่วงพี่สอนให้ พี่สาวเธอบอกแล้วโอบเอวเอาใจ อย่าทำหน้าเครียดแบบนั้นสิ ปะ พี่ไปส่งที่ห้องนอนนะจ๊ะ ขวัญสุธาถอนหายใจอีกแล้วที่เธอไม่กล้าปฏิเสธใคร แขไขลงมาจากห้องนอนในตอนเช้าไม่เห็นลูกสาวทั้งสองคนจึงออกเดินหา เจอขวัญสุธาอยู่ในห้องครัวกำลังช่วยแม่ครัวทำกับข้าว ใบหน้ามันแผลบเพราะยังไม่อาบน้ำ ตายแล้วขวัญมาทำอะไรลูก มาช่วยน้าปิ่นทำกับข้าวค่ะ ดิฉันห้ามคุณขวัญแล้วนะคะ แต่เธอไม่ฟัง ไม่เป็นไรหรอกค่ะแม่ อยู่ที่บ้านขวัญมีหน้าที่ทำกับข้าว ถ้าไม่ให้ทำอะไรเลยขวัญไม่ชินนะคะ หญิงสาวบอกขึ้น เช็ดมือกับผ้าแล้วหันมาส่งยิ้มให้มารดา ลูกมือคนหนึ่งของปิ่นเอ่ยชม คุณขวัญทำแกงหอมหอมค่ะ สงสัยนะปิ่นจะเจอคู่แข่งสำคัญ ฉันยอมให้คุณขวัญคนหนึ่งแกงอร่อยจริงๆค่ะคุณ ถึงพริกถึงเนื้อกลมกล่อม ดีเหมือนกัน เบื่ออาหารฝีมือแม่ปิ่นทองคำละ ลองกินฝีมือลูกสาวตัวเองบ้าง แต่ตอนนี้ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะลูก กินข้าวเสร็จแล้วออกไปดูคอนโดกัน ค่ะแม่ งั้นขวัญไปอาบน้ำก่อน หญิงสาวค้อมตัวเมื่อเดินผ่านมารดา หลังอาบน้ำเสร็จก็มาไล่ดูเสื้อผ้าในตู้ ชุดที่แม่เตรียมไว้ให้ แค่สัมผัสเนื้อผ้าเธอก็ไม่กล้าคิดราคาต่อ เธอเลือกชุดที่ดูเรียบและธรรมดาที่สุด นั่นคือกางเกงกระโปรงสีโอรสและเสื้อยืดเนื้อดีสีขาว แต่งหน้าเรียบๆพอไม่ให้ดูจืดชืดมากไป แต่ถึงอย่างนั้นหากเทียบกับเขมนรินก็ถือว่าจืดชืดไปมากทีเดียว หญิงสาวนึกถึงเรื่องที่พี่สาวเกริ่นไว้ว่าจะให้เธอสวมรอยเป็นตัวเขมนรินก็หัวเราะ คงมีแค่คนตาถั่วเท่านั้นจะมองไม่ออก เมื่อเธออาบน้ำแต่งตัวเสร็จ มีเพียงมารดาเท่านั้นที่อยู่บนโต๊ะอาหาร ศักดิ์ชัยออกไปแต่เช้าเพราะมีงานสำคัญให้ต้องจัดการ เช่นเดียวกับเขมนรินที่ปฏิเสธมื้อเช้า แล้วแต่งตัวสวยหรูเตรียมจะออกไปข้างนอก ไปไหนแต่เช้าลูก มีเดทค่ะแม่ สารนิดเหรอ โนค่ะ เป้าหมายใหม่ เดาได้แล้วว่าใคร ไวจริงๆแม่คนนี้ แต่จำที่แม่บอกไว้นะว่า แค่ไขไม่ทันพูดจบ เขมนรินก็พูดแทรก อย่างง่ายเพราะมันจะไม่มีค่า จำด้วยล่ะ ขึ้นใจเลยค่ะแม่ ไปแล้วค่ะ แล้วจะขอกระเป๋าสักใบจากพี่ชยันมาฝากขวัญนะคะ พี่มีแทบทุกแบบแล้ว แต่เดาว่าขวัญยังไม่มี ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่เข็ม ขวัญสุธารีบปฏิเสธทันที อย่างเธอต่อให้สะพายกระเป๋าใบละ50,000 คนก็มองว่าเป็นราคาหลักร้อยอยู่ดี อีกอย่างหากรับของเข็มนรินมาแล้วก็ เธอเดาว่าเรื่องยุ่งยากคงจะตามมามากกว่ามูลค่าของกระเป๋าซะอีก ยังพูดคุยกันไม่เสร็จ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นสายจากสารนิดโทรเข้ามาถามไถ่อาการไม่สบายของเธอ และบอกว่าเย็นนี้จะแวะมาเยี่ยม เย็นนี้เหรอคะ หญิงสาวเสียงสูง เพราะเย็นนี้เธอมีนัดเรียบร้อยแล้ว ครับ ทำไมเสียงตกใจ หรือเข็มจะออกไปไหนไม่สบายไม่ใช่เหรอ ตอนแรกเข็มนรินตั้งใจจะปฏิเสธว่าตัวเองหายเป็นปกติดีแล้ว แต่มารดาจูงมือน้องสาวเดินผ่านหน้าไปก่อน ความคิดหนึ่งจึงว่าผ่าน ได้ค่ะ ตอนแรกเข็มตั้งใจจะออกไปดูของหน่อย สั่งตัดเสื้อไว้ที่ร้านเพชรลดา เสร็จหลายวันแล้วไม่ได้ไปรับสักที เดี๋ยวเขาจะหาว่าเบี้ยว เดี๋ยวผมไปรับให้เอง อุ๊ย ดีเลยค่ะ แต่ว่าเข็มยังไม่ได้จ่ายค่าเสื้อเลย คุณนิดอย่าลืมเอาบิลมาด้วยนะคะ อย่าห่วงเลยครับ ผมจะจัดการให้ สานิตบอกและหลังถามไถ่อาการเธออีกรอบก็วางสาย หญิงสาวจึงรีบสาวเท้าตามหลังมารดากับน้องสาวไป ก่อนที่ขวัญสุธาจะขึ้นรถ ขวัญ พี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อย เข็มนรินดึงตัวน้องสาวออกมาอีกด้านหนึ่งแล้วตีหน้าเศร้าออกอาการร้อนใจ พี่มีเรื่องสำคัญให้ช่วย มีอะไรคะพี่เข็ม เย็นนี้คุณสานิตคนที่ขวัญคุยด้วยเมื่อคืนเขาจะมาหาพี่ ก็เรานั่นแหละ เข็มนรินเริ่มโยนความผิดให้น้องสาว ไปบอกเขาว่าไม่สบาย เขาเป็นห่วงพี่มาก ดึงดันจะมาเยี่ยม ขวัญขอโทษค่ะพี่เข็ม หญิงสาวยกมือไหว้ร้อนใจ ตอนนั้นมันฉุกละหุก เขาบอกว่าเสียงขวัญมันแปลกๆ ก็เลยบอกว่าเป็นหวัด ไม่รู้ล่ะ เย็นนี้พี่มีนัดไปงานเลี้ยงกับพี่ชยันแล้ว ยกเลิกไม่ได้ด้วย แรงสังหรณ์บอกกับขวัญสุธาว่างานนี้ตัวเองเดือดร้อนแน่ แล้วทำไมพี่เข็มไม่ปฏิเสธคุณสานิล่ะคะ ขวัญสุธามองหน้าพี่สาวอย่างไม่เข้าใจ ไม่ได้ ก็เราบอกไปแล้วว่าพี่ไม่สบาย คนไม่สบายจะบอกว่าไม่อยู่บ้านได้ยังไงอ่ะ เขาก็หาว่าพี่โกหกนะสิ เพราะฉะนั้นเราต้องรับผิดชอบ ขวัญต้องทำยังไงคะ เธอก็ต้องสวมบทเข็มนรินที่นอนป่วยอยู่ในบ้านนะสิ แม้จะเตรียมใจไว้แล้ว แต่พอได้ยินจริงๆ หญิงสาวก็ตาโตหน้าเสียพร้อมกับส่ายหน้าดิก ปฏิเสธเสียงแข็งทันที ไม่เอาหรอกค่ะ ขวัญว่าเรื่องมันจะยุ่งหนักกว่าเดิม ยุ่งตรงไหนก็แค่นอนป่วยเฉยๆ ไม่ต้องพูดอะไรมาก อ้างว่าเจ็บคอก็ได้ โธ่แม่ก็รู้อยู่ดี แม่จะยอมหลอกคุณสานิดด้วยอีกคนเหรอคะ ไม่ต้องห่วงหรอกนะ เดี๋ยวแม่พี่จัดการเอง ตายละ เข็มนรินมองนาฬิกา เดี๋ยวพี่ต้องไปแล้วนะ ตกลงตามนี้นะจ๊ะ พี่เข็ม ขวัญสุธาเรียกไว้เมื่อพี่สาวเดินตัวปลิวออกไปแล้ว แถมยังหันมาโบกมือเริงร่าให้กับเธอ ไม่คิดเลยสักนิดว่าทิ้งระเบิดอะไรไว้ให้เธอบ้าง หญิงสาวถอนหายใจแล้วเดินออกไปขึ้นรถ พอรถออกมาพ้นหน้าปากซอย แค่ใครเห็นลูกสาวสองคนคุยกันนาน ด้วยความสงสัยจึงถาม มีอะไรลูก ขวัญสุธาส่ายหน้าไม่กล้าบอก แต่แขไขเดาว่าแม่ลูกสาวคนโตคงคิดทำอะไรไม่ดีแน่ จึงโทรศัพท์เข้ามือถือเข็มนริน แหมกำลังคิดถึงพอดีเลยค่ะแม่ เราคิดจะทำอะไรบอกแม่มานะ ขวัญฟ้องว่าไงล่ะคะ ถ้าน้องฟ้องแม่คงไม่ต้องถามเราหรอก จะให้น้องทำอะไรบอกแม่มาตามตรง เข็มนรินยักไหล่ขับรถด้วยท่าทางสบายไม่ทุกข์ร้อน เพราะมั่นใจว่ายังไงซะแม่กับน้องก็ต้องช่วยอยู่ดี ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะแม่ ก็แค่ขอให้น้องช่วยนิดหน่อย ก็เมื่อคืนขวัญรับโทรศัพท์แทนแล้วบอกว่าเข็มไม่สบาย คุณสานิตก็เลยจะมาเยี่ยม แต่เข็มรับปากจะไปงานเลี้ยงกับพี่ชยันแล้ว ก็เลยจะให้ขวัญสวมรอยเป็นเข็มแค่แป๊บเดียวเองค่ะ แกคิดว่าเขาจะจับไม่ได้หรือไง น้องกับแกเหมือนกันที่ไหน ไม่มีใครรู้นี่คะว่าเข็มมีน้องฝาแฝด แม่คะ ขับรถแล้วโทรศัพท์ไปด้วย เดี๋ยวโดนตำรวจซิล แค่นี้ก่อนนะ แม่อย่าลืมทำตัวไม่รู้ไม่ชี้ด้วยล่ะ แล้วเจอกันค่ะ เข็มนรินทร์วางสายแล้วหัวเราะร่วน เธอก็อยากจะรู้ว่าสารนิจจะจับได้ไหมว่านั่นไม่ใช่เธอ ลูกคนนี้ แค่ไขส่ายหน้า หันมามองขวัญสุธาอย่างเห็นใจ แต่ก็นั่นแหละ เข็มนรินทร์ทายถูกเสมอ อย่างไรเธอก็ต้องช่วย ช่วยพี่เขาหน่อยนะลูก คงแค่ครั้งนี้แหละ ค่ะแม่ ขวัญสุธารับคำ แต่ไม่แน่ใจนักว่าจะแค่ครั้งเดียวอย่างที่มารดาบอกหรือไม่ แต่ขวัญไม่แน่ใจเลยค่ะว่าจะทำได้หรือเปล่า ก็พยายามพูดให้น้อยที่สุดละกัน แค่ไขให้กำลังใจ หญิงสาวถอนหายใจหนักหน่วง ไม่รู้ว่าจะทำได้อย่างที่พี่สาวตั้งความหวังไว้ไหม แต่เธอรับปากจะช่วยแล้วก็ต้องช่วย แต่หากเขาจับได้อย่ามาโทษเธอก็แล้วกัน คอนโดที่แม่พาเธอไปไม่ไกลจากที่ทำงานเธอมาก เธอชอบห้องที่แม่พาไปดู แต่ราคาของมันก็ทำให้เธอไม่กล้ารับ คอนโดกลางเมืองแบบนี้ถึงจะไม่ถึงขั้นหรูหรามาก แต่ราคามันก็เอาการเหมือนกัน ชอบไหมลูก แค่ไขถามขึ้น ส่วนตัวเองมองห้องนอนแล้วเดินมาดูห้องน้ำ หญิงสาวพยักหน้าแต่สีหน้าดูไม่สดชื่น มันแพงจังค่ะแม่ เราก็ดาวแล้วค่อยผ่อนเอาก็ได้ดิลูก แต่ผ่อนก็ยังเยอะอยู่ดี เงินเดือนของขวัญ ขวัญตั้งใจจะส่งไปให้พ่อด้วย พ่อทำงานหนัก ส่งเสียขวัญแล้ว ขวัญก็อยากให้พ่อสบาย แม่บอกแล้วไงลูกว่าแม่จะช่วยผ่อน เดือนไหนหนูมีก็ค่อยช่วยกัน ไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่ราคามันแพงมาก ขวัญไม่คิดว่ามันจะแพงขนาดนี้นี่ค่ะแม่ อย่าเพิ่งเลยนะคะ หญิงสาวมองแม่ตาปริบๆ คราวนี้เธอคงยอมไม่ได้ แต่แค่ไขทำหน้านิ่ว หญิงสาวจึงยิ้มประจบ แต่ถ้าแม่อยากหาคอนโดให้ขวัญจริงๆ หาที่ถูกลงกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ เรานี่มันจริงๆ นะแม่นะ ก็ได้ แต่เราต้องมาพักอยู่กับแม่ บางวันขอขวัญกลับไปพักที่บ้านเช่านะคะ มันใกล้ที่ทำงานกว่า อีกอย่างเช่าไว้แล้วด้วย ราคาก็ต้องหลายพัน งกเหมือนพ่อเราเลยเนี่ย ความจนมั้งคะแม่ที่ทำให้ขวัญไม่กล้าใช้เงินเกินตัว หญิงสาวบอกแล้วเดินมากราบแม่ถึงอก ช้อนสายตาขึ้นมามอง ขอบคุณนะคะแม่ ขวัญรู้ว่าแม่รักขวัญ แต่ขวัญไม่อยากได้ของขวัญแพงๆจากแม่ แค่ขวัญได้มาอยู่กับแม่ ได้กอดแม่ ได้เห็นหน้าแม่ทุกวัน มันก็เป็นความสุขแล้วค่ะ โถลูก แค่ไขดึงตัวลูกสาวมากอดแล้วจูบไปบนแก้ม สานิตไปรับเสื้อของเขมนรินทร์ที่ร้านเสื้อชื่อดังเจ้าประจำของเธอ เสื้อที่สั่งตัดไว้หลายตัวรวมราคาผ้าราคาช่าง และการออกแบบก็หลายหมื่นบาท พร้อมแวะซื้ออาหารจีนจากร้านดังไปฝากเธอด้วย เมื่อจอดรถเทียบหน้าบ้านแล้วมีสาวใช้มาเปิดประตูให้ เมื่อรถจอดแล้วจึงถามพร้อมกับยื่นถุงผลไม้สดเป็นของฝาก และถุงอาหารสำหรับคนป่วยให้สมศรีไปจัดเตรียมไว้ให้เขมนรินทร์ วันนี้มีใครอยู่บ้างครับ ชายหนุ่มสุภาพเสมอแม้กระทั่งกับคนรับใช้ แม้มาที่นี่แค่2 ครั้ง แต่ก็มีของฝากมาให้พวกเธอเสมอ สมศรีรับถุงมาแล้วบอก คุณขวัญอยู่คนเดียวค่ะ คุณท่านยังไม่กลับจากที่ทำงาน ส่วนคุณผู้หญิงมีงานเลี้ยงสมาคม คุณขวัญ คุณขวัญก็เป็นน้องของ พี่สมศรี ขวัญสุธาเรียกไว้ เพราะปกติเขมนรินทร์มักแต่งหน้าสวยอยู่ตลอด พอขวัญสุธาไม่แต่งหน้า สานิจึงคิดว่าหน้าตาเธอซูบซีดเหมือนคนป่วยหนัก คุณเข็ม ท่าทางคุณดูเพลียจังเลย ชายหนุ่มสาวเท้าเข้ามาหา และแตะตัวเธอ สมศรีคิดว่านายสาวคนใหม่จะปฏิเสธ แต่หญิงสาวกลับทำเหมือนตัวเองเป็นเข็มนรินทร์ ค่ะ เข็มปวดหัว เชิญเข้าบ้านก่อนนะคะ ชายหนุ่มเดินตามขวัญสุธาเข้าไปในบ้าน คนพาไปเป็นฝ่ายก้าวขาเกือบไม่ออก เพราะกลัวตัวเองจะหลุดอะไรออกไป อีกอย่างการได้เจอกับผู้ชายที่ตัวเองโกหกออกไปคำโตตัวเป็นๆ มันทำให้เธอยิ่งใจสั่น กลัวจะทำให้เขาโกรธและเลิกคบกับพี่สาวเธอ ขวัญสุธาเชิญให้สานิตนั่งบนโซฟา สมศรีเอาน้ำมาเสิร์ฟให้ แต่ตายังมองจ้องนายสาวอยู่เรื่อยๆ ชักไม่แน่ใจแล้วว่าคนที่นั่งอยู่เป็นแฝดพี่หรือแฝดน้องกันแน่ จัดหูฉลามมาให้คุณเข็มด้วยนะสมศรี ท่าทางดูเพลียมากจริงๆ ทานเสร็จจะได้กินยา ชายหนุ่มบอกขึ้น ทำให้ขวัญสุธาก้มมองตัวเอง เราดูซีดเหมือนคนป่วยหนักขนาดนั้นเชียว